พลาสมาของเราเนี่ยก็อาจจะไปช่วยยับยั้งความรุนแรงของผู้ป่วยรายใหม่ได้ สืบเนื่องจากเมื่อกลางเดือนเมษายนนะครับที่ผม ติดเชื้อโควิดแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยสิบสี่วันนะครับแล้วก็ออกมาวันที่หนึ่งพฤษภานะครับหลังจากนั้นเนี่ยระหว่าง กักตัวรักษาตัวเนี่ยก็ได้ดูข่าวตามเพจต่างๆนะครับคือของสภากาชาดไทยซึ่งเขา เปิด รับให้ผู้ที่หายจากเชื้อโควิดแล้วเนี่ยให้ไปบริจาคพลาสมานะครับซึ่งผมก็มีความตั้งใจนะครับว่าถ้าเกิดหายดีแล้วเนี่ยก็จะไปบริจาคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้ลงติดต่อทาง Facebook เพจของสภากาชาดไทยนะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่านรายละเอียดเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดหายแล้วประมาณยี่สิบแปดวันนะครับถึงจะเข้าไปตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะรับบริจาคได้นะครับก็เลยลงทะเบียนไว้หลังจากนั้นเนี่ยก็เมื่อประมาณวันที่สองนะครับมิถุมิถุนาที่ผ่านมานะครับจึงได้ ไปตามนัดนะครับพอไปถึงก็ตรวจสุขภาพนะครับตรวจ ปริมาณภูมิคุ้มกันนะครับรวมถึงอะไรต่างๆนะครับก็เลยผ่านเกณฑ์นะครับก็สามารถบริจาคพลาสมาได้นะครับก็เลยบริจาคตอนที่ผมบริจาคก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ซีซีนะครับเท่าที่สอบถามหมอในตอนนั้นครับ
สามารถบริจาคได้กี่ครั้งอะคะ
ผมสอบถามแพทย์เนี่ยก็บอกว่าบริจาคได้ประมาณไม่เกินหกครั้งนะครับเพราะว่าภูมิก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสิบสี่วันนะครับห่างสิบสี่วันในการบริจาคพลาสมานะครับถึงแม้ในพื้นที่ในประเทศของเราตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยก็เริ่ม ติดติดน้อยๆลงแล้วนะครับแต่ก็ พลาสมาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นและยังมีความต้องการของสภากาชาดไทยนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับให้ผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็หายนะครับแล้วก็มีสุขภาพดีนะครับตอนนี้เขายังเน้นอยู่ที่เพศชายนะครับเพราะว่าเส้นเลือดที่ข้อพับเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ไปบริจาคพลาสมากันนะครับได้ที่สภากาชาดไทยนะครับเพราะว่า พลาสมาของเราเนี่ยก็อาจจะไปช่วย ยับยั้งความรุนแรงนะครับของผู้ป่วยรายใหม่ได้นะครับ เราเป็นผู้ป่วยรายเก่าแล้วเนี่ยปลอดภัยดีแล้วนะครับก็ มาบริจาคกันนะครับเพื่อจะให้ผู้ป่วยรายใหม่อาการเบาเบาลงนะครับแล้วก็ อาจจะสามารถไปผลิตวัคซีนให้ได้อีกนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับเป็นการแพทย์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ